ขอพลังงานจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์และจักรวาล จงบันดาลให้คำทำนายนี้เกิดขึ้นจริงในชีวิต กับผู้ที่เปิดมาเจอคลิปนี้ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่อง โชคชะตาทารอตช่องดูดวงไพ่ยิปซีพลังงานบวก คลิปนี้เป็นคลิปดูดวงความรักรายเดือนของชาวราศีกรกฎ และลัคนาราศีกรกฎ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 21 มิถุนายน ถึง 22 กรกฎาคม ประจำเดือนพฤศจิกายน และทุกคนที่บังเอิญเปิดมาเจอคลิปนี้ ถือว่าจักรวาลกำลังนำพาข้อความนี้มาให้คุณ คลิปนี้ถูกดึงดูดมาหาคุณ เพราะจักรวาลต้องการส่งสารสำคัญถึงคุณ สำหรับชาวราศีกรกฎ จักรวาลได้มอบพลังงานไพ่นี้ให้กับคุณ พลังงานโดยรวม ไพ่ชุดนี้มีพลังงานแห่ง การฟื้นคืน ความเข้าใจ ความรักที่อ่อนโยน มีเมตตา เข้าใจทั้งตนเองและผู้อื่น ซึ่งจะส่งผลต่อทุกสถานะของความรักในเดือนนี้อย่างลึกซึ้ง เดือนนี้เป็นเดือนที่หัวใจของคุณละเอียดอ่อนมาก รับรู้พลังงานความรักรอบตัวได้ดี คุณจะเข้าใจความรู้สึกของอีกฝ่ายมากขึ้น มีความเมตตา อภัย และมีโอกาสเยียวยาความสัมพันธ์ที่เคยสั่นคลอน ให้กลับมาสมดุลอีกครั้ง ต้นเดือน ช่วงต้นเดือน พลังงานของคุณเริ่มจาก การมองเห็นคุณค่าใหม่ในความรัก พลังงานไพ่ Page of Pentacles หมายถึง คุณหรืออีกฝ่ายกำลังพยายามเริ่มต้นใหม่อย่างช้าๆ มีความจริงใจ อยากสร้างสิ่งมั่นคง แต่ไพ่ Ten of Swords บอกถึงร่องรอยของความเจ็บปวดในอดีตที่ยังคงฝังลึก คุณอาจรู้สึกหมดแรง หรือเสียใจจากเหตุการณ์บางอย่าง ไพ่ Knight of Wands เข้ามาปลุกพลังอีกครั้ง เหมือนคุณหรืออีกฝ่าย กลับมามีไฟในความรัก อยากสื่อสาร อยากเริ่มต้น หรือมีคนใหม่ที่เข้ามาแบบรวดเร็ว นำความตื่นเต้นกลับมา ช่วงกลางเดือน พลังงานช่วงนี้เน้น ความชัดเจน ความจริงใจ และการให้อภัย พลังงานไพ่ Page of Wands สื่อถึงการติดต่อ หรือสัญญาณดีๆ จากใครบางคน มีการเริ่มคุยใหม่ หรือได้รับข้อความที่ทำให้คุณยิ้มออก ไพ่ Justice คือช่วงที่คุณต้องตัดสินใจ หรือเห็นความจริงบางอย่างในความสัมพันธ์ มีโอกาสพูดคุยเปิดใจ เคลียร์ความเข้าใจผิด ไพ่ Five of Cups บอกว่า ในขณะที่บางสิ่งยังทำให้เสียใจ คุณก็เริ่มเรียนรู้ที่จะมอง แก้วที่ยังเต็มครึ่งหนึ่ง คือหันกลับมามองสิ่งดีๆ ที่ยังอยู่ ช่วงกลางเดือนจะมีช่วงที่หัวใจต้องผ่านการชั่งน้ำหนัก ระหว่างอดีตกับปัจจุบัน คุณเริ่มเห็นว่า รักแบบไหนที่คุณควรเก็บไว้ และแบบไหนที่ควรปล่อยวาง ช่วงปลายเดือน พลังงานช่วงนี้อบอวลด้วยความรัก ความลึกซึ้ง และการตัดสินใจชี้ชะตาความสัมพันธ์ เป็นช่วงที่ความสัมพันธ์กลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้ง และช่วงนี้คุณจะมีเสน่ห์มาก ใครเห็นก็หลงไหล ใครที่มีคู่จะรู้สึกรักกันแน่นแฟ้นยิ่งขึ้น ส่วนคนโสด มีแนวโน้มได้เจอคนที่ใช่ หรือ soulmate พลังงานไพ่ Seven of Swords เตือนให้ระวังการปกปิดบางอย่าง มีเรื่องที่อีกฝ่ายอาจไม่พูดตรงๆ หรือคุณเองยังไม่เปิดใจทั้งหมด อาจมีการคืนดี การสารภาพรัก หรือข้อความอบอุ่นใจจากคนพิเศษ ที่ทำให้คุณหัวใจพองโต การฟื้นคืนรักเก่า หรือเริ่มต้นใหม่อย่างมีสติ เหมือนจักรวาลพาคุณกลับไปแก้ไข สิ่งที่ยังค้างคา เพื่อเริ่มต้นใหม่อย่างสงบ มาดูความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีกรกฎแบบเจาะลึกในแต่ละสถานะกันค่ะ คนโสด เดือนนี้พลังงานของคุณสดใสมาก มีคนเข้ามาสนใจคุณจากเรื่องงาน การเรียนหรือกิจกรรมร่วมกัน คุณจะเริ่มรู้สึกว่า หัวใจฉันพร้อมแล้ว ความมั่นใจและเสน่ห์ของคุณโดดเด่นมาก คนรอบตัวมองว่าคุณอบอุ่น เข้าถึงง่าย ช่วงปลายเดือนมีแนวโน้มเจอคนที่คลิกแบบแรงมาก ทั้งแรงดึงดูดและความเข้าใจทางจิตใจสูงมาก คนมีคู่ พลังงานเดือนนี้เน้นเรื่องการปรับสมดุลและการให้อภัย อาจมีความเข้าใจผิด หรือคนใดคนหนึ่งรู้สึกโดดเดี่ยว แต่คุณทั้งคู่จะได้พูดคุยอย่างตรงไปตรงมา เพื่อเคลียร์ใจ เปิดใจถึงสิ่งที่ค้างคา ความรักนี้ยังมีโอกาสสูงมากในการเยียวยา และกลับมาเข้าใจกันอีกครั้ง ความสัมพันธ์จะลึกขึ้น ผ่านบทเรียนที่สอนให้รู้จัก รักด้วยใจสงบ คนมีคนคุย เดือนนี้พลังงานของคุณน่าตื่นเต้นและค่อนข้างซับซ้อน คุณหรืออีกฝ่ายมีแรงดึงดูดแรงมาก มีการพูดคุยติดต่อบ่อย แต่ยังไม่ชัดเจนว่าจะพัฒนาไปทิศทางไหน อาจมีบางสิ่งที่ทำให้คุณรู้สึกสงสัย เหมือนอีกฝ่ายมีเรื่องที่ยังไม่เปิดเผยทั้งหมด หรือยังไม่แน่ใจในความรู้สึก แต่ช่วงปลายเดือนจะมีสัญญาณดี มีการพูดตรงๆ หรือคำหวานที่ทำให้คุณรู้สึกอบอุ่นใจอีกครั้ง ไพ่บอกว่า ความสัมพันธ์นี้กำลังค่อยๆเติบโต อย่าเร่งรัด ให้เวลากับการเปิดใจ ความสัมพันธ์นี้อาจพัฒนาได้จริง ถ้าทั้งคู่ซื่อสัตย์ต่อความรู้สึก คนที่เลิกรากันไป พลังงานของการกลับมาพบกันอีกครั้งเพื่อเคลียร์ใจชัดมากค่ะ คุณยังคงมีความเจ็บ ความคิดถึง หรือภาพจำในใจ ช่วงกลางเดือน ไพ่ The Lovers และ Judgment บ่งบอกถึงการฟื้นคืนรักเก่า หรือการกลับมาพูดคุยอีกครั้ง เหมือนจักรวาลพาคุณสองคนมาเผชิญหน้ากับสิ่งที่ยังค้างคา บางคู่จะได้คืนดีจริง บางคู่จะได้พูดกันเพื่อตัดบทเรียนอย่างสงบ ไพ่บอกว่า รักเก่าจะวนกลับมาให้ปิดบัญชีใจ ไม่ว่าในรูปแบบการคืนดีหรือการปล่อยอย่างสงบ แต่ทุกอย่างจะทำให้คุณแข็งแกร่ง และเข้าใจความรักมากขึ้น ไพ่สรุปคือ Queen of Cups คือสารจากจักรวาล เมื่อคุณรักด้วยหัวใจที่อ่อนโยน ไม่ต้องรีบไขว่คว้า ความรักที่แท้จะเดินเข้ามาเอง เดือนนี้คือช่วงเวลาแห่งการเปิดหัวใจ การให้อภัย และการเรียนรู้ความรักในมิติใหม่ จักรวาลกำลังสอนให้คุณรู้ว่า ความรักที่แท้จริงเริ่มจากการรักตัวเองอย่างมีสติ ก่อนจะส่งต่อพลังงานนั้นให้กับผู้อื่น ความรักที่แท้จริงไม่ได้มาจากการตามหา แต่เกิดจากหัวใจที่เข้าใจและให้อย่างมีสติ คุณจะเรียนรู้ที่จะฟังหัวใจตัวเอง เข้าใจทั้งความสุขและความเจ็บปวดอย่างลึกซึ้ง และท้ายที่สุด จักรวาลจะนำพาความรักที่บริสุทธิ์ และคู่ที่เหมาะสมกับคุณ
ไพ่นางฟ้า Romance Angels Oracle จะแนะนำอะไรเกี่ยวกับความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีกรกฎในเดือนนี้บ้าง มา Wedding This situation involves marriage เตรียมตัวกรี๊ดได้เลยค่ะ ชาวราศีกรกฎขา บางคู่ต้องมีข่าวดีแน่ ๆ ค่ะ คำแปลจากไพ่นางฟ้า สถานการณ์นี้เกี่ยวข้องกับการแต่งงาน หรือความสัมพันธ์ที่มุ่งสู่พันธะที่มั่นคง บางคู่จะมีการพูดคุยถึงอนาคต หรือขยับความสัมพันธ์ไปอีกขั้น เช่น การคบอย่างเปิดเผย การวางแผนร่วมชีวิต หรือรู้แน่ชัดว่าคนนี้คือคู่ชีวิตที่จักรวาลส่งมา หากคุณเพิ่งผ่านความเสียใจมาไพ่บอกว่า ครั้งนี้คุณจะได้พบความสัมพันธ์ที่มีรากฐานจริงจัง Flirt Extend your light-hearted energy to others แปลว่า ส่งต่อพลังแห่งความเบิกบาน และเสน่ห์ในใจคุณออกไปยังผู้อื่น ความร่าเริงคือเสน่ห์และการเริ่มต้นการสื่อสาร นี่คือพลังของความรักที่เริ่มก่อตัวจากรอยยิ้มและการเปิดใจ เดือนนี้ถ้าคุณโสด หรือกำลังคุยกับใคร ให้ใช้เสน่ห์ธรรมชาติของคุณออกมา อย่ากลัวที่จะยิ้ม อย่ากลัวที่จะพูดความรู้สึกดีๆ บางคนอาจได้พบรักผ่านการพูดคุยทางออนไลน์ งานสังคม หรือการเดินทาง จักรวาลกำลังบอกคุณว่า เปิดหัวใจไว้ ความรักกำลังใกล้เข้ามาแล้ว Deception. Someone is wearing a false self mask in this relationship. แปลว่า มีบางคนในความสัมพันธ์นี้ซ่อนตัวตนที่แท้จริง หรือปิดบังความรู้สึกบางอย่างไว้ หมายความว่ามีบางสิ่งที่คุณหรืออีกฝ่ายยังไม่ได้พูดตรงๆ บางคนอาจเก็บความรู้สึก หรือแสดงออกไม่ตรงกับใจ เพราะกลัวการถูกปฏิเสธ เดือนนี้ไพ่บอกให้คุณเผชิญหน้ากับความจริงอย่างอ่อนโยน เปิดใจสื่อสารโดยไม่กล่าวโทษ ความสัมพันธ์นี้จะดีขึ้นอย่างมาก เมื่อคุณเลือกพูดจากใจ เพราะความจริงแม้จะเจ็บ แต่จะนำมาซึ่งอิสรภาพและความเข้าใจลึกซึ้งกว่าเดิม You deserve love. You are lovable. แปลว่า คุณคู่ควรกับความรัก และคุณเป็นคนที่น่ารักมากพอเสมอ ไพ่นางฟ้าใบนี้มาบอกว่า ถึงเวลาที่คุณต้องเชื่ออีกครั้งว่าคุณมีคุณค่า และสมควรได้รับความรักที่แท้จริง คุณจะกลับมามีหัวใจที่สงบ ไม่ยึดติดกับความกลัว และเปิดรับคนที่เห็นคุณค่าของคุณจริง ๆ สำหรับบางคน นี่คือสัญญาณของการพบ soulmate หรือคนที่รักคุณในแบบที่คุณเป็น โดยไม่ต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองเลย จักรวาลกำลังบอกว่า เดือนนี้คือช่วงเวลาที่หัวใจของคุณจะได้รับการเยียวยา เปิดรับรักใหม่ หรือฟื้นคืนรักเก่าในรูปแบบที่สวยงาม และซื่อสัตย์มากกว่าเดิม
หากคุณชอบการอ่านไพ่และพลังงานในคลิปนี้ พิมพ์คอมเมนต์น้อมรับคำทำนาย และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และฝากติดตามช่องเพื่อรับพลังงานดีๆ ต่อไป แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไป สวัสดีค่ะ